ณะที่มาดูความเคลื่อนไหวของทางสวบ้าง
ครับผมอย่างเช่นท่านวันชัยสอนศิริคุณผู้ชมครับท่านก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าเป็นสวเนี่ยแหละฮะก็กล่าวถึงการประชุมรัฐสภานะครับ
ไม่ได้ในครั้งที่แล้วเนี่ย
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่3ในวันที่4สิงหาคมนี้นะครับ
เกิดจากอะไร ถ้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้ง
โดยทางฝั่งของอาจารย์วันชัยเนี่ยนะฮะ ท่านเชื่อว่าการเลือกนายก
แก้ปัญหาต่างๆที่เป็นข้อขัดข้องได้
ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เชื่อว่า วันที่
น่าจะจบที่พรรคเพื่อไทย
4 คงเรียบร้อย
ค่ะคืออาจารย์
ว่าแบบนั้นนะ
เพราะระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมัน
ค่ะ คืออาจารย์มองว่าเพื่อไทยทราบปัญหาการตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วศักยภาพของเพื่อไทยก็คือประสานงานกับทุกฝ่ายได้จะไม่เหมือนกับทางก้าวไกลซึ่งถ้าเพื่อไทยแก้ปัญหาได้ประสานทุกฝ่ายได้เรียบร้อยการลงมติวันที่4ก็น่าจะผ่าน
เนี่ยครับส่วนกรณีของคุณชูวิทย์นะฮะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเตรียมออกมาเปิดโปงนะครับปัญหาการหลบเลี่ยงภาษีของทางคุณเศรษฐาว่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของสวหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ก็ท่านก็บอกว่าไม่ว่าสวแต่ละคนจะมีเหตุผลส่วนตัวหรือยังไงก็ตามแต่ขอ ร้องเรียนของข้อร้องเรียนของนายชูวิทย์เนี่ยนะฮะยังไม่ได้ถึงชั้นของการพิจารณาคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะหรือกกต.
รวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยจะแตกต่างจากกรณีของคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เรื่องถึงกกต.แล้วเรื่องก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ครับลองฟังดูนะฮะ
ของ
อาจารย์คะนอกจากเรื่องม.112 บางคนก็พูดเรื่องที่คุณชูวิทย์ จะออกมาแฉคุณเศรษฐากรณีเรื่องภาษี อันนี้มันจะเป็นเหตุผลในการโหวตหรือเปล่าคะ
คือผมว่าแต่ละคนมันก็มีเหตุผลเฉพาะตัวนะแล้วเรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ยก็ยังไม่เป็นประเด็นเป็นปัญหาของการร้องเรียนนะฮะหรือก็ยังไม่มีเรื่องอยู่ในชั้นกกต.หรือที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดนะฮะเพราะฉะนั้นเอามาแฉแล้วก็อาจจะรับฟังไว้แต่เรื่องของคุณพิธาเนี่ยมันต่างกันเรื่องคุณพิธามันเป็นประเด็นตั้งแต่ก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีประเด็นมาจนกระทั่งถึงศาลรัฐธรรมนูญเพราะนั้นมันต่างกันครับ
สว.วันชัยยังบอกด้วยนะคะบอกว่าอยากให้ทางเพื่อไทยรีบจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการข้ามขั้วมากจนเกินไปเพราะเชื่อว่าถ้าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วสามารถสร้างผลงานได้ประชาชนก็จะเลือกในรอบต่อไป
เองเนี่ยสามารถที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนถ้าดูแล้ว ถ้าไม่วิตกกังวลในเรื่องขั้วนั้นขั้วนี้หรือจะยืนอยู่ตรงจุดตรงกลาง เพื่อไทยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเพื่อไทยกล้าดำเนินการในเรื่องนี้นะฮะโดยเอาประชาชน เอาศูนย์กลางของการแก้ปัญหาเป็นตัวตั้งเชื่อเหลือเกินว่าสามารถจัดการได้ เพราะอะไรครับผมมองดูแล้วเนี่ยนะครับเอาละ ถ้าติดไว้ในขั้วเดิมปัญหาต่างๆก็มี จะทะลุทะลวงไปด้วยประการใดปัญหาก็มี ถ้าจะข้ามขั้ว ปัญหาก็มีแล้วตั้งรัฐบาลได้นะหรือจะอยู่ตรงกลางแบบไม่ข้ามขั้วเลยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกไปยังพรรคเพื่อไทยว่า 1. รีบจัดการการตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด 2. อย่าไปวิตกกังวลในเรื่องขั้วนั้นขั้วนี้จนเกินไป เพราะ เมื่อคุณเป็นรัฐบาลแล้ว ถ้าคุณแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ผมว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาก็เลือกคุณ เหมือนพรรคเพื่อไทยที่เคยทำมาแล้ว เพราะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยเอาประชาชนเป็นตัวตั้งแล้ว เอาผลประโยชน์ของประชาชนในการแก้ปัญหารีบเป็นรัฐบาลและรีบทำงานผมเชื่อว่า ปัญหาเหล่านี้ก็จะลบข้อครหาในเรื่องขั้วใดขั้วหนึ่งขั้วนั้นขั้วนี้ไปได้
ค่ะสว.วันชัยเป็นหนึ่งใน 13 สวที่เคยโหวตเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกนะคะตอนการโหวตในวันแรกสวอีกท่านหนึ่งที่พูดถึงการโหวตนายกในวันที่
ครับ
4 สิงหาคมนี้ก็คือสวจเด็จอินสว่างก็ย้ำนะคะว่าสวมีหน้าที่ต้องโหวตเลือกนายกโดยยึดรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่ผู้ถูกเสนอชื่อต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทางสวจเด็จพูดถึงชื่อของคุณเศรษฐาด้วยนะคะที่จะถูกเสนอชื่อเข้ามาคุณจเด็จบอกว่ายังมีข้อน่าสงสัยตามที่คุณชูวิทย์เตรียมที่จะออกมาแฉ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้จะรับรองได้ยังไงไม่ใช่ไทยก็ได้ที่ได้เสียงข้างมากแล้วสวจะต้องเลือก ดังนั้นการโหวตเลือกนายกประธานรัฐสภาต้องให้คุณเศรษฐามาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสซักถามจะให้สวเลือกโดยไม่แสดงวิสัยทัศน์ไม่ได้ซึ่งถ้าคุณเศรษฐาไม่แสดงวิสัยทัศน์สวจเด็จบอกว่าก็จะเป็นฝ่ายถามเองถึงแนวคิดในการบริหารประเทศทั้งเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้มีความชัดเจนก่อนตัดสินใจลงมติค่ะ
ครับ